งการแนะนำในการปฏิบัต ja ิวะตรมาพรานเมื่อว่าวัน่งวันนี้ถึว่าเป็การแนะนำแนวปบต้นเพราะว่าเกณฑ์ของการสอนในขั้งแรกต้นต้นจรงเราสอนดมาคือสอนทั้งแบบสุขภวุปกอโอวิชพระพ ภาติสามิทธาปรตเป็นอันว่าเราสอนกันม่วังกัดในการกำหนดมีการปฏิบัติขวงอันดานักปฏิบัติทั้งหลายก็ย่มจะเป็นของลำบากอยู่มากไม่ว่าเป็นการยากต่อการเทียวเลืต้นการเลืยอนรองการปฏิบัติจริงๆ ก็เป็นการหนักใจเพราะว่าบางท่านก็ไม่ทราบว่าเอาจุดไหนกันแน่มีการสองคำนี้ก็เริ่มเริ่มต้นในส่วนเขาสุขาวิปัสโกถ้าส่วนเขาสุขาวิปัสโกผ่านไปแล้วก็ว่าสามารขั้นตัวิโชสละพิโยอาิสามวิทัพปะโต ทางนี้เรื่อ,องกำลงเลาาเรื่องสาวกาปรปฏิบัติเอาตามชอบใจแต่มแม้ดับแรกทุกท่านก็ควรจะทราบอารมณ์ของจิตในการที่จะเข้าโฟร์ตามตรงผู้มีจิตบริสุทธิ์เป็นระดับไปในสาวของสุขภาวะส,ส,สุขโสดาุก่อนเมื่อสาวสุขภาวะสุขโกดานี้เป็นสาวเพื่อนถานเข้ากาัานของระดับจิตที่หนะ่งละ คนตัววิโชชละหิงโยคนิสัมมิทัปโตนั้นทรงการปฏิบัติเมื่อโดยกิฬาสมาธิจริงจะถือว่าไม่ใช่หลักฐานใหญ่ในการปฏิบัติเพราะสามองการบรรลุจริงๆย่อมมีอารมณ์จิตเสมอกันนั่นก็คือมีอารมณ์จิตในขั้นสุขอุวะปรโกตามที่สามัมแล้วม,มันเป็นขั้ม ว่าเวลาไม่มีศะสนมบัดมมอ่อ่ครับแล้วก็สามารถเข้าสมาบัตได้ถึงเจ็ดวันอย่างันหยุดทำเยกว่าไม่รอเ้าสมาบัแตแปลาว่าเป็นการบังโอนที่ท่านว่าเข้าถึงนชานโลกี <c oughs> แล้วก็งสามารถอดข้าวอดน้ำแบบนี้เจ็ดวันอันนี้ก็เป็นการนอกเหนือตรรราแ้าตามธรราจริงๆคนที่เข้าวสมาบัติแบบนี้เจ็ดวันหรือสิบห้าวันโดยไมต่ต้องกับอาหารการบริย้ยงพวกอย่างไรเลยแล้วก็อยู่บ้าเป็นปกติตามแบบปฏิบัติที่ท่านกล่าวกันมา เพามาด้ว,ว่าท่านผู้นั้นจะต้องเป็นพระท่านปริสัมมิทาวันและเมื่อพระยาวิ่งปริสัมมิทายานี้จะเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อท่านผู้นั้นเข้าถึงพระอนาคามียจะต้องตั้งพระอนาคามีขึ้นไปจึงยังสามารถเข้านิโรธปรมาบัติ เด็กเป็นปริสศมิชาวานได้เพราะว่าสำหรับพระองค์นี้ทีรรรษษ่มีองค์ภาษาพูสี่ภาษาเมื่อเข้าสรรมาบัติได้ถึงเจ็ดวันผมจะไม่พูดกรณนว่าท่านเป็นพระปริสศมิชาวานเพราะว่าไม่เช่าที่เขาที่จะพูดกรณนได้ที่พูดแล้วว่ที่พูดตามตำรับพตุตำราที่เราสสอนกันมา แต่ว an, ่าเวลาเรื่องผมของสงานตั้มาแกงากับท่านท่านมีอายุพรรษางสี่พรรษาจัดว่าเป็นพระเด็กแล้วก็มีปฏิบัติถูกต้องตามแบบฉบับทั้งหมดศึกษากับครูบาอาจารย์ตอมีความเข้าใจอยู่ในวัดจะหาทางฝึกฝนในดรื่งการงาด เมื่อเรามุนภาระขึ้นมาก็ทําทุกอย่างตามหน้าที่ของพระฤาษีในทศวพรษที่เราต้องปรนนธาพยายามว่าก็หาจุดสงัดในที่ปฏิบัติธรรมกรเรียกกันว่าเจ้าตั้งคันสาตวระและปัสนาตุระท่านนักปฏิบัติแบบนี้ทำตนถูกต้องเพราะว่าการปฏิบัติถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว เวลาสายกำลังจิตใจเฉพาะไปหน้าโซนสไปที่เดียวก็ตอบกันได้เลยว่าเอาดีไายยากั้งนี้เพราะว่าไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ภายนอกจิตใจยังไม่เหล่านอสวาวิลาวิโยนที่สงัดอาจจะคิดว่าเด่นอาจจะคิดว่าดีพอพอมากัมผัสกระทั่งกอารมภายนอกเข้าที่ไม่ต้องเมตตาใจ อารมณ์จิตก็วันไหวง่ายท่านไม่มีท่าจะเที่ยวกับนักมวยเลยนะครับนักมวยฝึกมวยซ้ม,มวยยังไม่ทันขึ้นชกบนเวทีนะครับเมื่อฝึกมีอาวุธไปดีมี่องครอบก็คิดว่าตัวบันเอชในโลกมันยังเช่ามือบ่ายดีไม่ดีไม่ถูกพูดเน็การที่มีการฝึกอาวุธท่านดับกลายจะเชี่ยวชาในการรล kêu xa mẹ cao sinh vệ trí, cao cho xa xa đều ngang. Thôi qua, lý lạc của tụi mới bị cao xâm phát kìa. Khó nỉ mà chẳng đau. Nắc phật bạc thơ cho bà Thánh có xin điệu cảnh. Mày xa và cho bà nặng, cùm nạ, cùm tà như thế này sẽ ngập thang điệu. Chả mới xin ra rời xin lời. Để cậu ta nồng อันนี้ยังเช้าเราไม่เบาเลยดีจริงๆต้องมีการสัมผัสทุกอย่างแล้วจิตตรงอยู่จะต้องกระทั่งกับการงานจะต้องกระทั่งกับความเหนื่อยยากจะต้องกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ข้าใจเราตรงจิตวางเาสือไว้ได้โถือเวดขาเป็นสำคัญอดกลั้งอยู่ในพลังจิตไม่แสดงการหลกมาคมงจิตไว้อยู่ เพราะว่าดีเพียงแค่นี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ต้องกล่าวว่ายังไม่สนนรับเพราะว่าพออารมณ์อดกลั้นประเดี๋ยวมันก็พังถ้าอารมณ์จะดีจริงๆมันต้องไม่อดกลั้นต้องปล่อยไปเลยในการที่จะปล่อยไปเลยนี่สถานการณ์สัมผัสเป็นสำคัญคือทุกข์เ้าอยู่กับอารมณ์ที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง จ่ความเหน็ดเหน่อยกับความหนาวความร้อนความอดไมาความว่าความไม่สมบูรณ์อาหารต้องสัมผัสทุกอย่างแบบนี้แล้วก็จิตตปงตัวเมื่อจิตโอง,งตัวได้โดยดีอาการไม่ต้องอดใจอารมณ์ใจเป็นไปตามปกติหรือว่าเป็นเรื่องธรรมดาการสัมผัสกอาการาเป็นทุกทางกายไม่มีความหวั่นไหวของจิต การสัมผัสสว่าจาที่ไม่เป็นที่ถูกต้อไม่มีอารมณ์หวไม่สว่างจานั้นอย่างนี้จริงจะร่้นเข้าได้ถ้าเมื่อไ่จรลืมว่าผมใช้คําว่าเพื่อจะร่มใช้ได้ไม่เท่าใช้ดีเมื่อการที่จะปฏิบัติอย่างนี้ได้เราก็ถึกคำสาวเวบียร์ นั่นก็คืออารมณ์ไม่สงบสันคำว่าอารมณ์ไม่สงบสันนี่ไม่สามารถจะใช้อารมณ์ตักนี่เะเพาะน,าน,น้ำชาแน่นแน่นตลอดไปที่เรียกว่าลืมหูลืมตาไม่ได้นั่งหลับตาทรงตัวแน่นแน่นสนิทอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันอาการอย่างนี้ไม่ใช่อาการของบุคคลผู้ทรงความดีนั่งยางเป็นอารมณ์ค่มจิตยอยู่ นี่เรียกว่าคัมภีระบาานไม่ใช่สมุทเประหารนี่คัมภีระหาลานใวักดใจเทวาไว้ความจริงมันไม่พอใจแปลว่าไม่ทําการเคลื่อนไหวทำบรองสงบแต่ความจริงจิตไม่สงบความดิ้นรนของจิตในความไม่พอใจยังมีอยู่แต่เพาว่าผมใจไว้โดยเฉพาะ ถ้าเผมอว่เรากำลังใจประเภทนี้ก็บังมานั้นมีใจดีจริงๆก็ต้องปล่อยใจกันได้เลยแบบสบ,สบายๆคนพูดดีหรือคนพูดชั่วเราไม่สนใจไม่มีความหมายสำหรับเราเราถืออย่างเดียวเอเกัตารมเอเบคารมสามาสคารม ที่มาถึงมากระบความไม่พอใจกันได้ดบ้ยอคิงบจากกิเลสก็หมดเรื่องกันนี่็ะพูดเพียงเท่านี้นะนักปฏิบัติอันดับดีเขาเข้าใจแต่ถ้าว่าทานนักปฏิบัติที่สัจทว่าเพียงการปฏิบัติทำตามเขาสัจทวาธรทำอันนี้ไม่เข้าใจ ทำไมจึงว่าอย่างนี้เพราะว่าสำน,นักของเราเนี่ยเรียนกันเจ้าแด็ขึ้นตนแล้วก็จบจบแล้วก็ขึ้นตนใหม่สำหรับตำราของเราก็มีครับเสียงสำหรับฟังก็มีครับว่าใครทำอย่างนี้บ้างอารมณ์ที่โลภมั่นของกิเลสโลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธมหะาความโลภซึ่งเป็นรากฐานใหญ่ของกิเลส เราสามารถจะรับได้แล้วยยังถ้ายังก็มาวิจารณาดูตัวเราว่าเราปฏิบัติมาแล้วกี่ปี่พราส่งคนมีบรรษาบยังเขาสิแต่มากส่งความดีกันเลิศได้ท่านมีอะไรบ้างมีมือกี่มือมีเท้ากี่เท้ามีปากมีจมูกมีหวมีตาเท่าไร ทำไมจึงทำได้นั่นปฏิปทาของท่านก็นเหมือนกับปฏิปทาของทุกท่านที่เข้าถิงงรำมันคือรับฟังเป็นแค่เล็กน้อยแล้วก็ฝึกให้ได้ตามระดับนี้นดับเรกที่เราจะฝึกเราก็ควรมาจับกันตัวสำคัญคืออารมณ์พุ่งสร้างของจิตแลวกาอารมณ์พุ่งตัวเดียวก็เป็นพระอาหารหันต์ได้ ที่แก้กันไปแก้กันมาก็าแก็ตัวฟุ้ตัวเดียวอารมณ์ฟู้งซ่าเขาจิตการแก้อารมณ์ผู้งซ้านนี่ไม่ใช่รมปักอย่างเดียวเป็นอารมณ์ที่ก็มีแต่สำหรับวันนี้จะขอเบื้องตนมาใช้ตามที่สำหรับตมราทั้งหลายท่านสอนบอกว่าจงใช้กำหนดลมให้ใจเข้าเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่เพียงเท่านี้ถ้าเราสามารถทำได้เราก็สามารถจะชนะอารมณ์โผงซานได้มันเป็นอไม่ยากเพราะบุคคลที่เอาจริงหรยอว่าบุคคลที่เอาจริงแล้วบุคคลที่เอาดีเนี่ยก็สามารถ กงน้าไปสามารถจะชนะอารมณ์ได้แต่เพราะว่าท่านหลายกำลังใจของใครที่ไหนจะมีความเข้มแข็งอย่างนี้บ้างถ้าจะว่าไม่มีเขาก็มีกันเยอะแล้วถ้าจะว่ามีในทั่ไปก็มีไม่ได้ทัานนี้เพราะอะไรเพราะคนที่มีใจจริงหายากสักเต่ว่าจะพูดว่าปฏิบัติ สักจะว่าจะมีความรู้สึกว่าตัวดีอย่างนี้หางห่ายตอนนี้พอ่อเราสักว่านี่ผมพูดตรงไปตรงมาเพราะต้องการคนดีจริงๆต้องการมากมกปฏิบัติที่เข้าถึงความดีจริงๆไม่ใช่สักจะว่ากูรูรูสโกปฏิบัติเพื่อไปจบชาวบ้านหาลาภหาผลหาคนคารมนรับผอ นักปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องการมีการกำหนดรูนเราไม่ใจเขาออกเป็นของไม่ต้องลงทนุนเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดีเราทำกันได้ทุกเวลาแล้วก็ทช้เวลาสั้นๆเอาชนะจริงๆ สักสองสามนาทีบังคับไว้แล้วบางคับอารมณ์ใจว่าจิตพวกนี้เราจะไม่ยอมให้จิตนี้เรื่ององื่นถ้าว่าอืนมันมีอารมณ์แทะเข้ามาจริงๆเราตั้งต้นมันสมัย้มันถ้าค่จิตรอบต้องระม่ใจเรียกว่าที่ว่าจิตคู้ทีดีไม่ได้จะไปดีตรงไหนกันต้องทําความรู้สึกไว้เสมอว่านั่นเราเลวเต็มที ยิ่งแค่เราเท่นี้ยัยเวลาพีงเ่าี้เราทสองอยู่ไม่ได้นี่เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถอาชนะความเพ้่งสร้างของจิตได้นี่วิธีที่สองพระอนามอาจารย์ทั้งลายท่านแนะนำให้ใช้คำภาวนาเพราะคำภาวนานี่เป็นเครื่องปลุกใจเชื่อมโ อย่างแรกท่านจะใย้่าวนาว่าพุธคำน,นี้พระว่าคำว่าพุธเป็นพุทธานุปติกรรมฐานเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งแล้อย่างหนึ่งเป็นคำวาวน,นาที่ง่ายสั้นและสบายเพราะว่าคำว่าพุธเป็นเท่าคำง่ายสัน้น เวลาให้ใจเข้านึกวบคู่เวลาให้ใจออกนึกว่าโ่ถ้าคิดอารมณ์อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นถ้าคิดอย่างอื่นก็ใช้ไม่ได้การควบคุ่ลมหา้ใจกับคำว่าพุทโธเป็นของง่ายแล้วก็เป็นการสะดวกนั่งอยู่รู้ลมหา้ใจเข้าในกวาพุท รู้เราไมใจออกนะกว่าโัรู้เฉยๆไม่ใช่บังคับอารมให้หนักให้เบาให้ยาวให้สัน้นไม่ใช่บังคับลมให้ใจเป็นแต่เพียงว่ารู้อยู่เท่านั้นเอาแค่รู้ใหม่ๆการทา่นาบาลุสติกรรมฐา,านจะมีสภาพเหมือนใครจะบุงครอบเท่าไหร่ มันมีความอึดอัดเพาะเราไม่เคยบังคับมันมาบังคับใรนเขา้าแต่ความจริงการเข้าไปบังคับแบบนั้นมันไม่ถเยจะต้องไม่บังคับอารมณ์หรือไม่บังคับลมให้ใจเขาออกว่าหนักหรือเบายาวหรือสัน้นปล่อยลมให้ใจตามปกติเพียงแค่เอาสติสัมปชัญญะมาควบคุมเท่านั้น เพราะว่าการควบคุมแบบนี้ก็เป็นของยากเพราะเราเป็นคนไร้สติสัมปชัญญะมานานนี่วันเราไม่ใจเข้าใ,ใจออกี่เราให้ใจเข้าใ,ใจออกมาตั้งแต่กเกิดแต่ต้องว่ากี่วันครั้งละ่ะที่เราจะรู้ว่าเราให้ใจเข้าให้ใจออกบางทีครับนับเป็นเวลาแลาปีเราไม่เคยคิดถึงเราไม่ใจเข้าใ,ใจออกเลย ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเ็ราขาดสติกไม่ัญญาสติคือไม่ใช่ว่าเราจะให้ใจเข้าและใจออกสามัญญะรู้ตัวว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือให้ใจออกต่อมาเราก็มาเพิ่มคำพุทธเวลาให้ใจเข้าเรียกว่าพุทธเวลาให้ใจออกเรียกว่าโทอย่างนี้เพียงเท่านี้เราต้องชนะให้ได้ นี่จะใช้เวลาไหนบ้างก็ขอตต่ว่าใช้ได้ทุกเวลาเวลานั่งอยู่นั่งแบบไหนสบายก็นั่งแบบนั้นไม่จาจะต้องไปนั่งขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงอันนี้ไม่ไม่จเป็นเพราเรื่องการตั้งกายให้ตรงมันต้องตรงพอสมควรถ้าตรงมันอารมณ์สบาย ้านั่งขับสมาธิไม่ไหวอยากจะนั่งสับเทียบจะนอนเองกายอยากจะนั่งเร้ออีอยากจะนั่งห้อยขาก็เชิญตามสบายเขามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราสุที่จิตเราไม่ได้สุที่กายเรื่องทางกายอย่าทรมานเกินไปอย่าไรจะมันจะไร้ผลนี่ถ้าเวลาเดินเขาเรียกว่าจงกลมอันนี้เป็นของดีมาก เพื่อการทรงอารมณ์วยการเดินนี่เป็นการเคลื่อนไหวทางกายนี่ว่าเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในห้องของท่านใช้ได้ไดสบายสบายหน้าห้องก็ได้แต่ละวัดระวงังถ้าใครเขาจะมาเห็นดาวเข้าเราต้องเลิกที่หน้าห้องถ้าไปทําให้เขาเห็นมันจะกลายเป็นอดพราพุได้จ้าทรงปรับเป็นอดทิ้ว่าเป็นวกิเลอยว่า โยมตระเวงข้อน,นี้ไว้ให้มากเวลาเดินไปถ้าจะย้อนถามมาว่าเดินแน่ะทำยังไงก็ท่านเดินเอาง่ายๆหายใจเข้าก้าวเท้าไหนหายใจออกก้าวเท้าไหนไก็ว่าไปหรือเวลาเดินไประบายนาก้าวไปพุทธก้าวไปโถอย่างนี้ก็ได้ถ้าต้องการภาวนาถ้าไม่ต้องการภาวนาก็ให้รู้นี่ก้าวเท้าซ้ายนี่ก้าวเท้าขวา เดินไปเดินมาอยู่ในห้องของท่านเป็นการจองกรมเท่านั้นพอแล้วเวลาเดินิฏิบัติเช้าไปปฏิบัติหนับตถึงอเริ่มออกปนิบาติโยชนครับตั้งมโนปณิธานนี้ว่าเราจะทรงอารมณ์แบบนี้ตลอดเวลาทั้ไปและกลับจะไม่ยอมไม่ยอมถอนอารมณ์เลยมีเป็นกิจที่ทำที่ดีที่สุดเป็นการปฏิบัติในแบบฉบับที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นการทรงารม์ไม่เป็นปกติไม่ช้าความจริงเกิดขึ้นการทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมดเพราก็หยัดเช้าจะอกฏินบัติแตาไต้ขมันเลยเพราะว่ามันไป็นใจเสดเวลานั่งว่างนิดจิตจะจับอารมณ์ตามที่ต้องการคือเราไม่ใจเขาออกแล้วทามาเพอ นี่สำหรับคำภาวนานี่ก็ขอบอกว่าขอแนะนำแบบว่าไม่จำกัดนะใครจะภาวนาว่ายังไงแล้วไม่ห่วงไม่ห้ามก็คำภาวนามีนโยบายอยู่อย่างเดียวคือจงจิตให้เข้าถึงสมาธิทั้นท่านจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ให้เป็นไปตามอัญาายาใจแต่อย่าลืมว่าทั้งนั่งก็ดีทั้งนอนก็ดีทั้งยืนก็ดีทั้งเดินก็ดี ทำจิตาจงานอยู่ก็ดออีจะลืมลมให้ใจเขาออกด้วยพระโธถ้าควบกันไม่ได้ลมให้ใจไม่สามารถจะควุมได้ก็ใช้คำมรทุทโพธิเฉยๆเลกในใ,ใจแม้จะคุยกับเพื่อนต้องมีจังหวะว่างนิดหนึ่งเราก็ดึงอารมณ์เข้ามาจับคำรมรุโพธไว้เป็นปกติใหม่ๆก็จะมอีอาการปฝดนโยบ้างไป็นขอธรรมดาถ้าการชินปรากขึ้นมาวันทั้งวัน คืนทั้งคืนขณะที่เราเต็นอยู่อารมณ์เช่นนี้จะจับอยู่เป็นปกติไม่มีอะไรเส้นไหมอยากมินรบมะจะจากฟัดไปเร็วกว่าจะกลับคําว่าพุทโธะรู้หลงใจเขาออกจะก้องอยู่ในใจตลอดเวลาถึงเวลาเขากระทั่งกับเสียงที่เราไม่ฟึงราตนาเป็นเสียงละทายเสี่งใจในางก่อน เอวลานี้จิตใจเราเข้าถึงองค์สมเด็จพระจินวรอารมการก็ส,บสงบเสียงดีก็สงบเสียงใวก็สงบเสียงที่ถูกใจก็สงบเสียงที่ไม่ถูกใจก็สงบความเหนือหน่อยเมื่อลาการร้อนกันหนาวจับไม่สามารถจะทจําใจว่าโยกหัวได้ว่านถามว่าวิธีแบบนี้ทำกี่วันจริงะได้ผมขอตอบเลยว่าสิบห้าวัน เป็นอย่างเร็วที่สุดมีเราพูดกันจริงจงังเขานักปฏิบัติดีถ้ารมอย่างนี้ทรงตัวความวุ่นวายเขาท่านผู้นั้นจะไม่มีเลยในมุมคณะจะไม่มีการท่านลงตัว,วท่านดีกว่าเขาท่านเร็วกว่าเขาท่านเาานสมอเขาจะไม่มีเพราจะเป็นคนระมัดระวังอยู่ในคำภาวนาแล้วไม่ใจเขาออกและจะเอาอะไรไออดครับ นม่รู้ไว้ด้วยว่าแค่คำว่าพุทโธและลมหายใจเขาออกสามารถทรงได้ยังการสีสำหรับวันนี้บางดูเวลาก็สมควรแล้วก็ตอยุดติดกเพียงเท่านี้นี่ขอท่านนะปฏิบัติทั้งหลายจงปฏิบัติตามอัิยาวสายที่ท่านจะากลงทำจะนั่งหรือจะนอนหรือจะเดินหรือจะเดินยืนแล้วเดินก็ได้ สำนหรับก,การแนะนำแบบนี้เวลาำกำหนดเวลาเลิกไปนี้ให้เป็นไปตามอัทยาสายของท่นา,าสนสำหรับนี้ก็ขอ,อยุติคำแนะนำระเบียนนี้หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะพากรรักษากำลังใจาตามแบบปฏิบัติภาษาวะาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าเป็นอย่างดีอ่ะไม่ปล่อยให้ลมความชั่วเท่าที่เคยปฏิบัติมาแล้วนี้เป็นเจ้าหัวใจต่อไป ตอ่อไปนี้ไปขอทุกท่านก็ตั้งใจสัวลมตามปฏิยาใสจะสามารถทรงสติสำหรับย่างทุกข์ขงกำลังใจของเราไว้ได้ตามที่ท่านต้องการสวัสดี य,